สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างแต่งจักรพงศ์นะครับก็นะครับสืบเนื่องมาจากที่นะครับ ผมลงคลิปสั้นไปนะครับว่าจากตัวนี้นะครับเป็นพงสามเซนเนี่ยนะครับ เขาคือนะครับ โทษทีนะครับใช้โทรศัพท์อัดนะครับ เขาคือคุณยายผมเรียกเขาคุณยายนะครับเพราะว่านะครับเขามาด้วยสภาพที่แบบเยินมากนะครับอันนี้คือกล่องที่ส่งมานะครับนานแล้วนะครับอันนี้น่าจะหลายเดือนนะครับแล้วผมเปิดออกมานะครับสภาพของเขาอันนี้คือขาเหยียบเขาซึ่ง ใช้งานไม่ได้แล้วแหละนะครับคือถ้าซ่อมไปก็คือเดี๋ยวก็เสียอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มอเตอร์นะครับมอเตอร์ก็ใช้งานไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าโดนพันแกนไอ้ตรงฐานมานะครับตรงนี้น่าจะเสียแล้วนะครับพอเสียแล้วเนี่ยถ้าเราซ่อมไปในสภาพที่เยินแบบนี้นะนะครับ แน่นอนนะครับแน่นอนว่าอาจจะใช้งานไม่คุ้มค่าในงานซ่อมนะครับประมาณนั้นช่างก็เลยตัดสินใจไม่ซ่อมนะครับ แล้วทีนี้นะครับช่างก็จะมาที่มันมามันมาจากหัวจักรอันนี้คือช่างล้างแล้วล่ะนะครับอันนี้ล้างได้แค่นี้นะครับปกติเข้ามาจะแบบเยินมากเยินกว่านี้อีกนะครับซึ่งนะครับเขาบอกว่าลูกค้าบอกว่าเป็นคุณยายที่ นานแล้วนะครับก็คือว่าเขาเก่าเก็บก็คือเก็บไว้นานไม่มีช่างซ่อมนะครับก็เลยลองส่งมาให้ช่างดูนะครับเสร็จแล้วเนี่ยช่างลอง ติดตั้งมอเตอร์ให้ใหม่นะครับช่างจะเป็นการติดตั้งที่เป็นการติดตั้งที่เป็นรอยนะครับแล้วก็ใช้แท่นยึดที่มันแข็งนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ติดใส่หน้าโต๊ะที่ช่างตัดเอาแค่แบบพอที่เราไปวางไว้ตรงไหนก็ได้แหละนะครับแล้วก็ใส่เสาด้ายให้ใหม่เสาด้ายก็จะเป็นอันใหม่เลยนะครับ เสาด้ายนี่ก็แพงเหมือนกันเนาะมอเตอร์ก็ชุดหนึ่งก็แพงอยู่นะครับก็ แพงแต่เขาก็ยังขายให้เนาะก็ยังมีขายนะครับมานะครับก็เลยนะครับ ผมตั้งชื่อ ผงสามเส้นตัวนี้ก็เรียกแกเป็นคุณยายไปเลยนะครับใบมีดเปลี่ยนนะครับใบมีดล่างไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าใบมีดล่างนี่ยังคมอยู่นะครับยังมีความคมของใบมีดล่างอยู่เปลี่ยนแค่ใบมีดบนนะครับ แล้วก็นะครับ จังหวะของเขาเนี่ยนะครับมาตั้งตะขอใหม่นะครับทำให้เขาถัก กันนะครับ ที่มาก็คือตะขอติดก้านตะขอหลวมนะครับ นะครับ เวลาเขาถักออกอันนี้ผมใช้มือเดียวผมขออนุญาต ขออภัยนะครับ อ่า นะครับงานของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ผมดึงนะครับเมื่อกี้นะครับ เนี่ยงานของเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับในตะเข็บ ก่อนหน้านะครับนี่แล้วกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือข้างบนอันนี้คือข้างล่าง อย่างนี้นะครับ ก็นะครับนี่จะเป็นผ้ายืดนะครับมันก็เลยพงพงยากหน่อยนิดนึงแต่ก็พงแล้วไม่โดดไม่ขาดเจียน ได้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับซึ่งนะครับ จากพวกนี้นะครับถ้าเป็นจักร สามเส้นที่เป็นรุ่นเก่าเลยเนี่ยนะครับสามเส้นม้าบินเนี่ยนะครับเหล็กของเขาเนี่ยจะทนกว่ารุ่นใหม่ๆที่มานะครับแล้วก็พวกกระเดื่องโยกนะครับ ตัวโยกมีดเนี่ยนะครับมันจะแบบ แน่นมากนะครับมันจะไม่หลวมเหมือนกับจักร ผงสามเส้นหัวเขียวรุ่นใหม่ๆมานะครับเพราะว่าอาจจะผลิตคนละที่นะครับประมาณนั้นอันนี้ก็น่าจะซ่อมไว้ ควรค่าที่จะซ่อมไว้แต่ถ้าเป็นจักรจีน จักรที่มาจากรุ่นหลังๆมาเนี่ยนะครับถ้าจับแล้วโยกเนี่ยก็ไปซ่อมแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็โยกเหมือนเดิมนะเพื่อนๆเนาะนะครับ ก็ได้ใหม่แค่นี้แหละนะครับลูกค้านะครับเตรียม จ่ายเงินได้เลยนะครับ <laughs> จ่ายเงินค่ายาของ คุณยายได้เลยนะครับไม่แพงหรอกครับคิดแค่ค่ามอเตอร์ ชุดหนึ่งเสาได้นะครับ <coughs> ไม้นี่ไม่คิดหรอกนะครับเพราะว่าไม้ก็ตัดจากโต๊ะเก่านะครับ ก็มีค่าซ่อมนิดหน่อยนะครับประมาณนั้นนะครับ ใครมีปัญหา เกี่ยวกับพวกผงเล็กสามเส้นเนี่ยก็ปรึกษาผมได้นะถ้าผมว่างผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้ หาเวลาว่างยากมากนะครับ หาเวลาว่างยากเพราะว่างานที่รับของลูกค้ามาก็เยอะเลยนะครับ เขียวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผงสามเส้นเนี่ยจะปรับริมจะปรับการ เอ่อเขาเรียกอะไรปรับฟรีเข็มยากอยู่นะครับเพราะมันอ่อนไหวสปริงของเขาเนี่ยนะครับสปริงตรงนี้นะครับ ถ้าเราปรับไปแค่นิดเดียวมันก็จะไปเยอะเลยนะครับประมาณนั้นเราต้องเอ่อเข้าใจหลักการของมันด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ก็มาอธิบายแล้วก็แจกแจงว่า คุณยายที่ผมเรียกเนี่ยนะครับ เข้ามา จากไหนอะไรยังไงนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับวันนี้ก็ พอแค่นี้สวัสดีครับสวยงาม